สวัสดีค่ะทุกคน เป้าหมายที่ดีต้องทำแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชก็ตั้งใจที่จะเอาความรู้ค่ะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปถึงเป้าหมาย อยากจะไปถึงสิ่งที่ตัวเองตั้งใจและวาดหวังไว้นั่นเองนะคะ การที่ตั้งเป้าหมายที่ดีค่ะ คุณจะต้องทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้ค่ะ คุณต้องเชื่อก่อนไม่ใช่ใครนะคะ บอกคุณว่าอ้าวมาเลยทำแบบนี้ทำอย่างนี้มันจะสำเร็จแน่ๆนะคะ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะต้องเชื่อสุดจิตสุดใจว่าคุณสามารถที่จะทำเรื่องนี้สำเร็จได้ คุณสามารถทำเรื่องนี้บรรลุได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่คุณค่ะรู้ว่าตัวเองทำได้ คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้ค่ะ คุณจะลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง คุณจะลงมือทำด้วยการมี passion คุณจะลงมือทำด้วยการมีความสุขค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ตั้งเป้าหมายตามคนอื่น หรือวิ่งตามความฝันคนอื่นค่ะ คนนั้นบอกว่าตั้งเป้าสามล้านก็อยากได้เหมือนเขา คนนั้นตั้งเป้าสิบล้านก็อยากได้เหมือนเขา คนนี้ตั้งเป้าห้าล้านก็อยากได้เหมือนเขา แล้วมันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณอะ พอคุณลงมือทำไปค่ะ คุณก็จะวิ่งตามเขา แล้วคุณก็จะวิ่งไปเหนื่อยไปหอบไป สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกทุกคนค่ะ เราต้องตั้งเป้าหมายที่เราคิดว่าตัวเราสามารถทำได้ เราเอื้อมได้แน่ๆหนึ่งล้านบาทในสิ้นปีนี้ เราทำได้แน่ๆหนึ่งล้านบาทในสองปีนี้ เราทำได้แน่ๆสิบล้านบาทในอีกห้าปี แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณค่ะมีแรงไร้มีแรงขับเคลื่อนที่จะไปต่อนะคะทุกคนค่ะ การตั้งเป้าหมายที่ดีนะคะ มันจะต้องตั้งเป้าด้วยการที่คุณค่ะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อว่าฉันทำได้ ฉันจะต้องไม่กดดันตัวเองด้วยการที่วิ่งตามความฝันของคนอื่น เอาเวลาที่คุณค่ะไปวิ่งตามความฝันคนอื่น มาลงมือทำให้เป้าหมายของคุณเป็นจริงดีกว่าค่ะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์แบ่งปันความรู้ค่ะ ให้กับเพื่อนของเราที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ให้เขาได้รู้ความรู้ดีๆนี้ เช่นคุณนะคะ